วันนี้ผมอยู่ที่สวนทองมนนะฮะ ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ชุมชนหนองแสงเนี่ยนะครับที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายกส่งเข้าประกวดนะครับ เป็นก็เรียกว่าเครื่องมือนวัตกรรม นะครับ ในเรื่องนวัตกรรม ชุมชนเข้มแข็งนะคือสร้างชุมชนเข้มแข็งเพื่อปิดกั้นความล้มเหลวให้เกษตรกร วันนี้ ให้ท่านดูบรรยากาศเรามาติดตามว่าความยั่งยืนนะครับจากโครงการ นวัตกรรมความเข้มแข็งของชุมชนเนี่ยเป็นอย่างไร อันนี้คือตรงนี้เลี้ยงไก่ไข่ ด้วยน้ำสมุนไพรนะครับซึ่งมีสูตรของชุมชน ซึ่ง เราพยายามต่อยอดให้กับชุมชน เราก็มาพยายามที่จะเก็บข้อมูลในเรื่องของ ผลผลิตและก็รายได้ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วนะครับหลายครั้งที่เรามาทำที่สวนทองมนนะครับเนี่ยพี่นฤมล บุญเคลิ้มของเรานะครับซึ่งเป็นเจ้าของอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นประธานที่เข้มแข็งนะครับชุมชนเนี่ยเราพยายามที่อยากจะ ส่งเสริมให้ทำเกษตรแบบผสมผสาน อาคารท่านเห็นไหมครับอาคารนี้เนี่ยได้จากเงินอีโค นะครับ ซึ่งกองพระราชดำริและกิจการพิเศษนะครับก็ สนับสนุนงบประมาณมาเกษตรกรก็เอามาต่อเติมนะครับ มาสร้างคอก ซึ่งอนาคตต่อไปเนี่ยการเลี้ยงสัตว์ก็คงจะต้องอยู่ในรูปแบบที่จะต้องทำให้มีมาตรฐาน นะครับ เกษตรกรก็จะ ใช้ นะครับคือใช้งบประมาณอย่างแท้จริงนะครับอันนี้ก็มาทำอาคารท่านเห็นไหมครับนี่ ยังเพิ่งเสร็จนะครับเราก็มีพื้นที่ การเลี้ยงมากขึ้น นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่จะสร้างให้กับชุมชนเข้มแข็งนะครับในระบบ ถ้าเกษตรกรเอาจริงเนี่ยมันเป็นตัวแก้ไขปัญหานะครับปิดกั้นความล้มเหลวหรือความยากจนให้เกษตรกรได้ อันนี้เป็นอาหารที่หมักด้วย
เราหมักหยวกกล้วยค่ะ
ธรรมชาติ
กับน้ำหมัก หมักหยวกกล้วยกับน้ำหมักแล้วก็มาผสมกับรำปลายข้าว แล้วก็หัวอาหารให้ไก่กิน ถ้าเรามีแหนแดงเราก็จะผสมแหนแดงเข้าไปด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นสูตรอาหารลดต้นทุน
อันนี้ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ไข่ปกติก็ยังไข่ได้ปกติ
ปกติค่ะ
ได้ปกติ
ค่ะ
อันนี้แล้วที่สำคัญที่สุดก็ในคลิปก่อนๆเราก็บอกว่าไข่เนี่ย ปรากฏว่าไข่แดงจะแดงแล้วก็ไม่มีคาว คนที่ว่าเป็นเบาหวานหรือเป็นความดันอะไรก็สามารถกินไข่อันนี้ได้
โรคไตด้วยค่ะที่สำคัญโรคไต
โรคไต โรคไต
เขาเอาไข่ขาวไปทาน
นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นชุมชนในกิจกรรมที่ถามพี่นฤมลนิดในศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเนี่ยสปก.ของพี่นฤมลเนี่ยมันมีฐานทั้งหมดที่เดิมมีอยู่กี่ฐาน
ตอนก็มี6ฐานค่ะ
6ฐานเท่าเดิม
ใช่ค่ะ
ถ้าที่จำได้ก็มี ผึ้งชันโรง
อะค่ะ ก็จะมีปุ๋ยหมักน้ำหมักค่ะ ปุ๋ยหมักน้ำหมักไก่
อืม
หลุมไก่ที่เราเลี้ยงแบบเลียนแบบธรรมชาติเนี่ยแล้วก็ผึ้งชันโรงแล้วก็อีกตัวก็คือผ้า
ครับ อืม
ecosystem ผ้า eco print
อีคอปิน
ใช่ค่ะ ซึ่งเอาใบไม้มาทำเป็นผ้าเพิ่มมูลค่าค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะ
หลอกลายเป็นเสียง อันนี้ก็เป็น
run กัน หมายความว่า 6 ฐานภายในฟาร์ม หรือภายในศูนย์เรียนรู้เนี่ย
อืม
มันจะ คือมีการใช้ประโยชน์ร่วมกัน หรือที่เรียกว่า Ecosystem ก็คือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ทีนี้ผลผลิต ที่จัดการเห็นว่าวันนี้ก็เห็นเตรียมมีจิงจูฉ่ายมีฟักมีอะไรพวกนี้รวมเอาแล้วขายไปที่ไหนยังไง
ก็คือเราจะมีการรวบรวมจากสมาชิก
จากสมาชิก
ค่ะ คนไหนที่พร้อมที่มีผลผลิตก็จะ
อืม
เราก็จะล่วงหน้ากับออเดอร์กับวังรีคลีนนิดนึงล่วงหน้าว่าแล้วก็มาเก็บผลเอารวบรวมผลผลิตตามออเดอร์ที่เขาสั่งเรามาในวันนี้
อืม อืม
ซึ่งก็จะมีไข่ด้วย
ครับ ครับ
ที่เป็นผลผลิตหลัก
ที่เอาไปขายให้กับวังรีอันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันนะวันนี้ที่เรามาทำคลิปนี้ก็คือเราอยากให้ท่านเห็นว่ามันยังยั่งยืนอยู่แล้วก็ยังต่อเนื่องมาตลอดนะครับอันนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะเราดำเนินไปปีนี้ปีที่3ละ
ปีที่3 ก็ต่อเนื่องเนาะ
ค่ะ ค่ะ ต่อเนื่องค่ะ
ก็อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราพัฒนาแล้วก็อยากให้ชุมชนนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบโมเดลนะครับเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยต้องมีคอกนะครับและที่สำคัญที่สุดก็พัฒนาในเรื่องของ GFM หรือจะเป็น GAP ในอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ก็อีกส่วนหนึ่งที่ ขีดความสามารถของเกษตรกรจะดำเนินการได้สำนักงานปศุสัตว์ ของเรานะครับโดยเฉพาะสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายกเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องตรงนี้นะครับ ขอให้เกษตรกรเอาจริงนะครับ ถ้าเกษตรกรเอาจริงเนี่ย ผมว่า อาชีพการเลี้ยงสัตว์ไม่ขี้เหร่นะครับในภาวะที่ ภัยแล้งก็ดีหรือจะภาวะวิกฤตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ภาคปศุสัตว์ เราถือว่าเกษตรกรอย่างน้อยเนี่ยมีไข่ไว้กิน มีเนื้อ ไก่เนื้อสัตว์ไว้บริโภคในครัวเรือนนี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่ามี การรับประกันในเรื่องของคุณภาพของคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับวันนี้ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายกก็มาพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าโครงการในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมเป็นเครื่องมือในการปิดกั้นความล้มเหลวให้กับเกษตรกรนะครับจากชุมชนหนองแสง อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกของเรานั้น ยังเป็นรูปธรรมและสามารถที่จะเป็นโมเดลเป้าหมายของเราก็คือจะขยาย ให้ครอบคลุมในจังหวัดนครนายกทุกอำเภอแล้ว ใช้เทคนิคก็คือเกษตรกรโดยเกษตรกรเพื่อเกษตรกรนะครับ ครอบครัวปศุสัตว์ ทำด้วยใจ ทำให้ไวทำได้จริงวันนี้พิสูจน์ให้ท่านเห็นแล้วนะครับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายก